ศึกพุ่มพันธุ์ม่วงที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ วันอังคารที่ 14 มีนาคม 2560 กรรมการไพรัตน์ ดิถาพรกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ ไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยไปแล้วก็คือชาญสจต้อยแปดริ้วนะครับหรือว่าชาติพิชิตบ้านเจริญสุขเดิมครับ เจอกับทางด้านของต้นเพชรชอเรืองรัมย์ ขยับเข้าหานะครับยอดค่าดูค่าชมได้เก็บได้ 355,750 บาทชาวต่างชาติ 95 คนครับ ฮุกซ้ายระวังแข้งซ้ายครับเจอขวาโต้ ออกหมัดซ้ายขวาครับกระแทกหมัดซ้ายครับ ได้อย่างหนากว่าเล็กน้อยแหละครับทางด้านของชาญ เจอแข้งขวาครับ นี่ชกเป็นมวยคู่ค้ำของรายการนะครับอ้าวแข้งซ้ายครับชาญ ผลงานของพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ มีทางด้านของสจ.พิชิตอ่องละออนและก็หมาน้อยอุดรนะครับ ประกบคู่มวยครับ ไล่ขาไว้ครับชาญครับ จับเสียเปรียบครับแต่ว่านี่ครับไล่ขาแต่ว่าสุดท้าย ล้มไปจนได้ ขยับเข้าหาแม่ ฟันศอกซ้าย ค่อยๆเหยื่อย่างเข้ามานะครับแข้งขวาครับ ยกกาดสูงทีเดียวนะครับแหมเสียวหมัดแล้วครับทางด้านของเจ้า เนี่ยครับเจอศอกซ้ายครับเสียวหมัดเจอศอกครับต้นเพชร กาดซ้ายออกทีขวาออกทีครับ แล้วก็มีเข่ามาครับ ดูเหมือนจะแตกด้วยนะครับเปลือกคิ้วด้านขวานะครับทางด้านของเจ้าต้นเพชรชอเรืองรัมย์ครับ ตีเข่าซ้ายครับชาญโอ้จับเหนียวจับได้ล็อกติดครับ แตกแน่ๆแหละครับแบบนี้ครับใช้นวมพยายาม หมดยกครับ เปลือกคิ้วด้านขวานะครับทางด้านของเจ้าต้นเพชรชอเรืองรัมย์ ทีมงาน หมาน้อยอุดรนะครับ มากันเยอะนะครับให้กำลังใจกัน ยกที่ 4นะครับความได้เปรียบอยู่ที่ทางด้านของมุมแดงนะครับนั่นก็คือชาญสจ.ต้อยแปดริ้วครับ กระแทกหมัดซ้ายไว้ แม่ต้นเพชรแทงซ้ายครับแทงแบบไม่ต้องจับนะครับ อาวุธต้องมาหลากหลายต้องเดินให้เร็วนะครับ โอ้ดักศอกครับแม่วันนี้มีหมัดมีศอกคอยดักไว้นะครับ คือขู่เป็นนัยยะเป็นขู่ด้วยครับทางด้านของเจ้าชาญครับนี่ครับกระแทกหมัดซ้ายแข้งซ้ายหน้าเกี่ยว ต้องเดินเร็วแล้วครับต้นเพชร ถ้าเกิดยังเงื้อง่าราคาแพงอยู่แพ้แง่แง่ครับ เอาละครับ ตีได้กรรมการปล่อยให้ตีครับถ้าเกิดไม่ไปเกี่ยวเชือกนี่ปล่อยให้ตีแน่ กรรมการแยกออกมาครับไม่ตีก็ต้องแยกถ้าเกิดตีได้ให้ตีต่อ งัดศอกขวา ล็อกลัด เจอเข่าขวา จะไปเสียหลักเจอแข้งคืนด้วยแข้งครับมีศอกมาครับชาญ รวบแล้วก็ไล่ขาครับ ตีเข่าขวามาครับ ชาญซ้ายขึ้นเบาๆครับต้นเพชรแม่จับได้แล้วตีน้อยไปนิดนึงครับ เดินต่อ แข้งขวาครับ กระแทกหมัดไว้ จับได้แล้วก็ตีไม่ได้แล้วครับเป็นชานีล็อกนี่ครับ โอ้โหล็อกแบบนี้นี่ เรี่ยวแรงหายไปด้วยนะครับก็บอกว่าล็อกคอหนักๆแน่นๆนี่เรี่ยวแรงมีสิทธิ์หายครับ คือมันล้าครับ ศูนย์รวมประสาทครับ แข้งซ้ายครับชาญ ต้นเพชรเดินเข้าไปเจอแข้งครับ เดินเข้าไปโดนแล้วครับตอนนี้ แทงซ้ายมา ไม่ต่อเนื่องครับ ไม่ต่อเนื่องครับ แล้วเจออุ้มไปแบบนี้จบเลยครับ เลือดก็ไหลเป็นทางนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีลูกขู่ตลอดครับไม่ว่าจะเป็นหมัดไม่ว่าจะเป็นศอก แล้วหมัดแกก็กระแทกไปบริเวณแผลนี่ครับเนี่ยครับแล้วศอกซ้าย แข้งขวา โอ้ก็อยากจะสู้แล้วครับต้นเพชรตอนนี้แต่ว่ามันสู้ลำบากแล้วครับ สู้ลำบากเดินด้วยหัวใจอย่างเดียวครับ เดินด้วยหัวใจครับหมดยกสี่ฮะ ต่อไกลแล้วครับตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์ รายการนี้ก็มีมวยเด็กๆเล็กๆนี่ครับ ยอดมวยแห่งอนาคตมวยเงินแสนนี่มาชกกันหลายคู่นะครับ ต่อไกลแล้วครับตอนนี้ ไม่เล่นด้วยแล้วครับไม่เจ็บตัวเป็นดีที่สุดครับทางด้านของชาญ โอ้ดูครับ คนจำเบ้า ฮุกขวา ไม่ถึงตัวครับ ไม่ถึงตัวแล้วครับต้นเพชร เจอซ้ายหน้าอีก คือยกก่อนหน้านั้นแล้วขวางแล้วตีไม่ได้ครับ เก๋าแล้วครับตอนนี้ชานี่ออกลูกเก๋าแล้วครับ กระแทกหมัด ก็บริเวณแผลครับ กรรมการไพรัตน์ ดิถาพรครับแยกออกมา ปลายยก5แล้วครับ เหนือง่าราคาแพงแล้วครับตอนนี้ พยายามที่จะเรียกเลือดคืนบ้างนะครับแต่ว่า ยังลำบากอยู่ครับโอ้โห แม่ หมดยกสุดท้ายครับ แผลนี่มันไหลน่ากลัวนะครับคือแผลนี่อยู่ในจุดที่อันตรายครับ49 47 3เสียงนะครับทางด้านของชาญสจต้อยแปดริ้วนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ
ของมวยคู่ที่5นักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน The Boxer Red Corner win by point.